ครับ วันหยุดวันอาทิตย์ครับ พามาสวน วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ เด็กน้อยเลี้ยงวัวอ้าวสวัสดีครับลูก นี่ไปเลี้ยงวัว
นี่มันวัวจากดูไบนะ
ดูไวเหรอ
วัวดูไบเหรอ
อืม
นี่จะไปหามันยังไง
นั่นดิก็ไปทางนั้น
นี่เหรอ
หึ
นี่ของใครอ่ะ
ไปแล้ว
ฮะ
ไม่รู้
ใครไม่รู้ แต่เขาปิดไปแล้ว
อืม
อืม
ปูนวัว จักตัวหรอก
สาม สาม แล้วมันจะข้ามมันยังไงเหรอ
นู่นเข้าเนาะ เดี๋ยวยืนเดี๋ยวให้มันเห็นวัวด้วยหันมา โป๊ะ มองนี่มองนี่ ไป ไปไปทางโน้น มาพี่
อะไรอ่ะ
แบกเอาดิดี พูดงัว เอามาแม่ ตูน มาแม่ มามา พาเลาะสวนครับ ไปไปหาขุดเนี่ย จะพาไปไหน เอ้า นี่นี่พ่อถ่ายคลิปอยู่จะพาไปทำอะไรวันนี้ผมน้องตูนพาทำอะไรวันนี้มาสวน ฮะ
รู้
เอาได้เสียมแล้วสิเป็นยัง
อันนี้ทางลงไหมเนี่ย
ว่ามันสั้นลูกอย่าไปลง
ลงตัว
เก็บเห็ดปวกนี่เพิ่นได้เห็ดปวกนี่นี่หลายๆเออนี่
นี่เหรอ นี่
เห็ดปวกไปเก็บบ่เก็บเป็นบ่
ดูเดี๋ยวไปดู
เป็นฮะ
ว่าเห็นเป็นไง
ให้ย่าพาไปไป ไปเดินไปนู่นไปหาย่า
ย่าอยู่ตรงนั้นเหรอ
เออย่าอยู่ตรงนั้น ไผ่นะลูก
ทำไม
อืม เห็นไหมเนี่ยยาง ตูนเห็นมันหม่องอยู่ที่กรีดยางเพิ่นบ่ กรีดยางนั่น
เนี่ย
นั่นเด้
อ๋อ
ที่หมา ไอ้ หมีเข้าไปอยู่ในหั้น
มันชื่อว่าหมีอะไรสรุป
มีอะไร มีหมีอะไรบ้างหมา
มีหมี ขั้วโลกกับหมี หมีแพนด้านั่นเป็นหมีแพนด้า
ครับ อืม ตัวไหนขั้วโลก
ขั้วโลกเป็นไปไหนก็ไม่รู้ ขั้วโลกที่มันเป็นตัวขาวๆอ่ะ
ครับ
ว่ะ
ครับ
แล้วมีการกรีดยางมาทำไง
อืม
มันกรีดยางไง
ที่กรีด นั่นห้อยเขาเจ้ากรีดอยู่ด้วยล่ะ นี่นี่ต้น ต้นนี้น้ำยางมันกำลังไหลลูก นี่ เห็นบ่ นี่ นี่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 
ใกล้ๆเหรอ
ใกล้ๆนี่ ต้นใกล้ๆนี่ เห็นไหม ยางขาวๆน่ะ เห็นบ่
อ๋อ ใช่
อืม
แล้วเขาเอาน้ำยางเอายางน้ำยางไปทำอะไร
หืม
น้ำยางไปทำอะไร
น้ำยางก็เอาไป
ทำเป็นยาง
ทำเป็นยางตะ
ฮะ
ยางรถยางอะไรตะ ขายน้ำยาง
ยางลบ ยางลบ
ยางรถ
ยางลบ ยางลบได้ไหม
ได้
ดัดแปลงมาจากยางรถเหรอ
อืม น้ำยางพารา เย็นดีไหมตรงนี้
เย็นไหมก็เย็นอยู่ นะ
ไปไป พุ่นเป็นเปเฮาพุ่นไป เข้าไปหันอยู่ป่ะ ไปไหมพี่ ไป ใครรถบ่แดดมันนี่ เปิดเรียนวันไหนลูก ที่สามใช่ไหม พ่อเห็นนะ สามพฤศจิกา
ผมไม่ชอบโรงเรียนผมเลย
มา
ใช่ ไม่ผมไม่ชอบโรงเรียนผมรู้ไหม
เรียน เรียนอะไร
ฮะ
อนุบาลอะไร ฮะ
รู้อย่างนี้
ไหน เรียนอนุบาลอะไร
กระสิน
กาฬสินธุ์ คลิปนี้พาพี่น้องมาเลาะสวน <laughs> ถือเสียมหน่อยไปหาเก็บเห็ด เห็ดปลวก
อยู่ไหนอ่ะ
แล้ว ในสวนตรงข้ามสวนยาง มันจะขึ้นตามป่ายูคาไหมลูก เพิ่นได้หลายเด้
ดูคายยังไงอ่ะ
นั่น
นั่นเหรอ
อืม เห็นไอ้ เพิ่นมาเก็บว่าวันอาทิตย์ก่อนน่ะ เพิ่นได้หลาย ชิดชิดขวา ชิดขวา รถมา
เจอผีเสื้อ
อันนี้พามาเลาะสวนเดี๋ยว อะไร
ไม่มีอะไร ผมพูดจริงนะ
ขุดจิโปมบ่
ฮะ
ขุดจิโปมบ่
ขี้โป่งเหรอ
หืม
ขี้อะไร
จิโปม
ขี้โป่งเหรอ
เออ
ไม่ใช่
นี่หยังอ่ะ
ผมก็ขี้ทำอะไรไม่รู้
มาไปนั่งไป
อืม
ไหนนั่งตรงไหน วันหยุดเราไม่ได้ไปไหนเราก็มา เดินชมสวน แม่นบ่ครับ
ใช่แล้วก็ปวดขาด้วย
ฮะ บ่ายสามจะไปทำอะไร
ไม่เบื่อ
อืม ไปไปมันแดดไปนั่งไป
มันบอกว่า six seven
หืม เอาเอาพิงไว้หันดีๆพิงต้นต้นไม้ไว้
แม่ไม่หรอก อืม
ต้นไม้ไหมลูก
เอ๊ะ นี่ไม่ต้องกี่โมงพ่อ
หืม
ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว
ตอนนี้บ่าย จะบ่ายสองแล้ว
บ่ายสองบ่ายสามแล้วไปละ
ครับ
แค่เกือบบ่ายสามนะ
ไปไหนกลับบ้าน อ๋อดูนี่ก็ได้เนาะ
พ่อจะดูไหม
ดู พา น้องตูนวันนี้พามาเลาะสวนครับหาเก็บเห็ดปวกก็บ่ได้ หาจิโปมก็บ่มี
ขี้โกงคือ
จิโปมกับตัวจิโปมตัวลูกจิโปมก็จิหลีดจ้ะ
จิ้งหรีด เหรอ
เปิดเทอมวันไหนนะวันที่สามใช่ไหม สามพฤศจิกา ช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอมครับ เลยพากันมาเลาะมาเลาะ
แต่วันจันทร์ผมไม่ได้หยุดไง
วันจันทร์เรียนพิเศษ
แม่ไม่อยากให้ไปด้วย
นะ ตัวเลยเป็นต้องไปเรียนใช่ไหม
แต่
อืม
มันก็พอเรียนได้แหละ
ครับ อ่าคลิปนี้พา พ่อพ่อแม่แม่มาชมสวนนะครับหาเลาะ เมื่อกี้ยางเลาะเบิ่งเห็ดปวก บ่ได้หรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยบ่ายสามสี่โมงพากันกลับ เข้าบ้านแล้วเอ้า คลิปนี้ฝากพี่น้องทักทายสบายดีเอ้าหวัดดีหวัดดีพ่อพ่อแม่ FC ทำสวยๆยิ้มด้วยมองกล้องยิ้มได้แน่ อายเกินอ้าวสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน โบกมือบ๊ายบายดีๆครับ สวัสดีครับ